ไปเป็นชั่วโมงของอาจารย์ทาสุกเกะนี่นะที่พวกเราต้องทวก็คือต้องเรียนเรื่องนินจาทุกวันเลยแล้วนายคิดว่าจะเรียนอะไรอะ่ะก็นี่มันเป็นโรงเรียนนินจานี่นะก็ใช่นะแต่ว่าเวลาที่ฉันคิดถึงเรื่องเรียนนะฉันเนี่ยกินข้าวม่อยร้ลงเลยอืออืฉันไม่ยอมให้มีของกินเหลือบนจานเด็ดขาดนะผู้หญิงที่น่ากลัวที่สุดในโรงเรียนมหมค<า>ะ เอาละเรามาเริ่มการเรียนภาคบ่ายกันได้แล้วสิ่งที่ครูถืออยู่ในมือนี้ผู้เธอจำกันได้ไหมไม่ได้ครับมันเรียกว่าปืนสายฟ้ายัางไงล่ะเวลาที่เธอจุดมันเสียงมันจะดังเหมือนยิงปืนต่อเนื่องเลย เธอดึงความสนใจกับศัตรูด้วยไอ้นี่แล้วก็หนีไปตอนที่พวกมันกำลังแปลกใจไงชินเบะไหนเธอลองจุดมันดูหน่อยสิครับครูอืมระวังด้วยนะเรียววิ่งเฮ้ยชินเบะมันอยู่บนเท้าใเออกไปออกไปแน่ครูออก่ปเกิดอะไรขึ้นเนี่ย มันดับไปแล้วเหรออยาเลยครับนี่นะตอนนี้ครูจะทําให้ดูว่าจะควา้างยังไงนะเวลาที่ศัตรูกําลังไล่พวกเธอเธอก็แค่คว้างนี่ไปพวกมันก็จะเหยียบแล้วพวกมันก็จะตกใจ เรียกว่าการกว้างดาวกระจายชิ้นเบะเออไม่อดีกว่าคิดไปคิดมาเปลี่ยนคนอื่นบ้างเออคิดเรมารุทดลองสิ<ะ>ฟังน,นะเธอกํากลังถูกศัตรูไล่อยู่และกําลังจะเข้าตาจนหอมกําลังเข้าตาจนตอนนี้แหละคิดเรามารุคว้างดาวกระจายไปเลย ไปครูจะแสดงที่นิกขี้ตกใจให้ดูนะขี้ตกใจคือเวลาที่พวกเธอใช้งูนอ,อกจากนั้นก็มีแมงมุม,มแมลงือส์อะไรก็ตามที่ทําให้ศัตรูกลัวแล้วพอเธอก็หนีไปตอนที่พวกเขาตกใจนี่แหละที่นิกขี้ตกใจละ่ะอืม<ห>แล้วนี่ก็ไหวค่ะแมลงสักด์ด้วยไอ้น,นี่เป็นไงล่ะครับครูเ<ห>อ วันนี้พอแค่นี้ก่อนกันแล้วกันนะ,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 ะวันทุกเกครับเกิดอะไรขึ้นเหรอครับโคนั่นน่ะเป็นนักเรียนเก่ากําลังฝึกเทคนิคไฟใต้ดินอยู่อะไรนะออไฟใต้ดินเหรอครับใช่เป็นการวางระเบิดไงวางระเบิดหอ๋อนี่คือไฟใต้ดินยังไงล่ะพวกเธอฝังมันไว้ใต้ดินแล้วพอศัตรูเหยียบมันก็จะระเบิดขึ้นน่าจะได้เรื่องแล้วนะขอลองหน่อยได้ไหมครับ มันเร็วไปหน่อยสำหรับนินจาผลไม้ออกจากพวกเธอนะแต่ถ้าแค่ดูคงไม่เป็นไรมั้งเฮ้ยรอเดียวรอเดียวอย่าไปตรงน้องน,นะเฮ้ย hey! พวกเธอบังครูก่อนเิ้สวัสดีครับครูฮันสุเกะอ้าวครูยามากาวะครูนักเรียนเก่านี่เองออคือคือ,อพวกเด็กๆเกพิ่งจะวิ่งผ่านไปใช่เรียนกับเราหรือเปล่าเนี่ยอ,อ,อใช่ครับ พวกเข้าไปทางไหนครับอ๋อเขาเป็นพวกเด็กข้ามากมากเลยแน่ๆนะดูดิเนื้อเห็นหรือเปล่าเน่ยอะเห็นไหมกลัวชิ้ระเบิดเลยแม้แต่นิดเดียวนะเไิ้อะไรขึ้นตรงนั้นอะดูเหมือนว่าจะมีใครกลัวอะไรนะพวกก็กลับมาเดี๋ยวนะพวกเธอลทำอะไรอยู่ในต เพราะว่าเกตตะโกนว่าอะไรอยู่อ่ะออออพวกเธอจะขยับไหมยืนเฉยๆเพราะว่าเกตครับเพราะวอะไรครับเอาละฟังให้ดีนะพวกเธอกำลังยืนอยู่ในดงระเบิดรู้ไหมอะไรนะรแค่แม่จะขยับนม่เชื่อแม่ยืนเฉยๆอย่าขยาับถ้าพวกเธอเดียวลงไปแล้วมันจะต้องระเบิดพวกเธอและกันแน่เลยทิ้งเหรอเนี่ย เนี่ยพวกเธอทใจดีดีไว้นะต้องต้องใจเย็นเย็นกันไว้ก่อนนะจะก้าวต้องรวงล่ะนนะเดินตามรอยทางกับพวกเธอกันซิที่ที่พวกเธอก้าวลงไปน่ะมันปลอดภัยะช้าช้า่ก้ท้าของ มีทางนี่มันร้อยเท้าชัดนะมันไม่สำคัญหรอกว่าร้อยเท้าพวกนั้นจะเป็นของใครบ้างนะเอ้ยหนเอยไหนเอ้ไหนตรงไหนอะก็ก็ก็ไหนกินเบะยังไม่เป็นไรแน่นะก็คิดว่าง่ายแล้วก็อะไรอ

อเนื่องจากตู่ครูใหญ่ก็คิดขึ้นได้ว่าเราน่าจะฝึกว่ายน้ำในทะเลสาพร้อมกันเฮ้ยน้ําำเนี่ยมันหนาวจะตายชักอ่ะหนาวจะบันเลยได้ว่ายเด้อไปแล้วแต่ฉันว่ามันเย็นเกินไปพวกเธอกระวนเรื่องอะไรกันอยู่เหรอฮะไปได้แล้วแล้ว เด็กเอาละทุกคนเริ่มเต้นได้แล้วเริ่มเร็ว ต้องหาประสบการณ์เยอะไม่เห็นมั้งอยากเยอะๆอยากฮิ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 ฮเฮิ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 ฮเฮิฮิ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 ฮิฮิฮิฮเฮเฮิฮเฮิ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 ฮเฮิฮเฮิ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 ฮฮฮฮฮฮฮิฮฮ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  และแล้วครูใหญ่ก็คิดขึ้นมาได้อีกข้อหนึ่งนั่นก็คือการวิ่งมาราธอน0ามสิบไมล์หนึ่งสอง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  ความคิดที่จู่ๆครูใหญ่ก็คิดขึ้นมาทั้งหมดไม่ไหวตรงหน้าแบบนี้เราพายอ่ะก็ได้ฉันจะทำอะไรสักอย่างเขาใจพวกเราทำอะไรต่อไปอีกนะเนี่ยเราต้องทำอะไรสักอย่างก่อนที่เขาจะคิดออกเฮไม่นะไม่นะดูดูดูนั่น ากที่ฉันได้ดูแลว้วสิ่งที่จะเกิดขึ้นต่อไปความที่ต่อไปของครูใหญ่ก็คือเราจะต้องยืดตัวจนกว่ากระดูกของเราจะหักไมเนยืมือจะทำไมเร่มได้ไม่มีทางอฉันจะไม่ยอมทำอย่างนั้น แล้วเราต้องทำอะไรสักอย่างอ่เขาดึกออกแล้วดึกออกแล้วมีความคิดเด็ดเดี่ยวเลยไปเลยคุยใโอ้ยบังเอิญอะไรอย่างเี้เนี่ยฮะครูนะเพิ่งจะคิดการฝึกชิ้นใหม่เอามาพอดีเธอสายไปแล้วยใหญ่เลยวันนี้เป็นวันเบิร์ดเดย์ของฉันแล้วเนี่ยแม่ทำไมไม่รู้นะเนี่ยโอ้ยถ้าอย่างนั้นละก็ทำยังไงดีนะเนี่ยเดี๋ยวนึกก่อนให้ทำยไงดีคุยใหญ่ครับ กัรุูนารับของขวัญจากพวกเราด้วยครับสุสานันเก์สุสาันเกอรสุสาันเก์สุสาันเกรันเกอรอ้หัวใหญ่ครับสุสานันเกิรนะครับเฮ้ยฮ่าฮ่า่าวนไี่ังจริวันเกิดโอของขวัญเพียบเลยโอ้โหหน่ารักสั่นแหวแล้ว พวกเราทำให้ครูใหญ่ลืมเลือกไอเดียใหม่ๆไปได้แล้วฉันดีใจจังเลยโอ้ใครพูดถึงไอเดียใช่เลยนึกออกแล้วแหมพูดถึงเรื่องไอเดียนึกออกครูมีไอเดียใหม่ๆพวกเธอได้ลองอีกแล้วนะมีไอเดียใหม่ๆลองได้ลองไอเดียใหม่เอาละพวกเด็กๆดูเหมือนว่าความพยายามของเธอจะสูญเปล่าแล้วนะครูใหญ่เสนอความคิดใหม่ให้ฝึกกำลังขาของพวกเธอโดยการเอาหินผูกขาแล้วก็ปีนบันได อันเสล้อันเสลนายทำอะไรเข้าสุกอย่างสิช้าแน,น่เหรอยังคิดอะไรไม่ออกแล้วเร้เข้วเขาสิววกเด็กเน่ครูยังมีไอเดียอะไรใหม่ๆอีกเยอะเลยนะเยอาเยยงนี้เนี่ย